ผมว่ามาตรการภาษีเป็นมาตรการที่ต้องชี้แจงเยอะมากนะครับและมาตรการที่สร้างความตื่นตระหนกได้ระดับหนึ่ง ตราบใดถ้าสถานการณ์ยังไม่รุนแรงขนาดที่ไม่มีเครื่องมืออื่นมาใช้เลยเนี่ยมาตรการภาษีน่าจะเป็นมาตรการสุดท้ายนะครับซึ่งมันอธิบายสังคมประชาคมโลกลำบากแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหลายประเทศที่ได้มาตรการนี้มาใช้ก็ก่อให้เกิดผลลบมากกว่าผลดีครับ
ซึ่งแสดงว่าสถานการณ์เราณขณะนี้เนี่ย ยังไม่ถึงขนาด
ยังไม่ถึงขนาดนั้น ทางแบงก์ชาติยังมีมาตรการที่ทำได้อยู่นะครับทางกระทรวงคลังก็ได้ทำมาตรการในส่วนของตัวเองไประดับหนึ่งแล้วแล้วก็ได้ประกาศชัดเจนในส่วนของเม็ดเงินที่อาจจะเข้ามาแล้วมีผลกระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนก็คือเรื่อง2ล้านล้าน 350,000 ล้าน ชัดเจนว่าเงินก้อนนี้ใช้ในประเทศเป็นหลัก
ถ้าเป็นห่วงแบงก์ชาติจับสอบหรือว่ารับได้ขนาดไหนเพราะว่าเงินเข้ามาเรื่อยเป็นรับเข้ามาเรื่อยอาจจะสร้างภาระ
ก็อันนี้คงต้องถามแบงก์ชาติแต่ถามว่าเราเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมาโดยตลอดนะครับรัฐบาลโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าเงินเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะรับได้ไหมแต่ทางแบงก์ชาติก็ยืนยันครับว่าเขาสามารถที่จะเอารองรับตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าการทำอย่างนี้อาจจะกระทบเรื่องการดำเนินนโยบายการเงินบ้างซึ่งในเรื่องของนโยบายการเงินก็เป็นของทางแบงก์ชาติให้คณะกรรมการนโยบายการเงินเป็นคนดูแลทางเราก็ฝากไปว่าก็ให้คณะกรรมการนโยบายการเงินติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าก็ยังมีเครื่องมืออยู่อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้ผ่านคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับเราคงไม่สามารถไปแทรกแซงได้แต่ถามว่ายังมีช่องในการทำหรือไม่ ยังมีช่องอยู่ ก็ให้เขาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเราคงจะช่วยทาง SME ด้านช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากขึ้น ปัจจุบันเราใช้ช่องทางด้านสถาบันการเงินเฉพาะกิจอยู่แล้วเราใช้ช่องทางของการค้ำประกันสินเชื่อโดยบสย.อยู่บ้างแล้วตอนนี้ทางท่านนายกได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปเริ่มนำ มาตรการ ด้าน ที่เรียกว่า Venture Cap นะครับ กองทุนด้านร่วมทุนนะครับเอามาปัดฝุ่นอีกรอบหนึ่งแต่ว่า Venture Cap ที่จะทำใหม่เนี่ยจะเป็น Venture Cap ที่ปรับปรุงโฉมใหม่เพื่อที่จะดูแล SME ตั้งแต่ขั้น แบบเบาะนะครับจน เบื้องต้นอาจจะเข้าไปถึงแหล่งเงินทุนผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจก่อนเข้า แหล่งเงินทุนผ่านกองทุนตั้งตัวได้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งต้องการเงินทุนเพิ่มขึ้นอาจจะใช้กองทุนที่ว่าเนี่ยครับที่กำลังออกแบบกันอยู่เนี่ยซึ่งคล้ายๆกับ Venture Cap เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเข้าไปร่วมทุนเขาส่งผู้บริหารเข้าไปช่วยนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่เขาสามารถยืนบนขาตัวเองได้แล้วก็ถึงขั้นที่จะออกจาก SME นี้ให้เขายืนบนขาตัวเองได้ที่เรียกว่า exit strategy นะครับอันนี้ก็กำลังท่านสั่งนะครับให้ทางกระทรวงคลังไปดำเนินการออกแบบ กองทุนที่ยังไม่มีชื่อเนี่ยแต่ลักษณะคล้ายๆกับ Venture Cap แต่ว่าไปเริ่มฟูมฟักเขาแต่ต้นดึง SME ที่มีศักยภาพเข้ามาฟูมฟักแต่ต้นผ่านสินเชื่อในแต่ละขั้นตอนจนถึงขั้นหนึ่งต้องใช้กองทุนที่ว่านี้ครับก็ใช้ไปจนเขาเติบโตได้ถ้าเข้าตลาดทรัพย์ได้ก็ถือว่าเรา ส่งเขาไปถึงฝั่งแล้ว และ และ ก็คงต้องมีรัฐเข้าไปสนับสนุนเงินเข้าไปด้วยแต่ว่าไอ้เรื่องของแบบ ของ แบบจำลองต่างๆที่จะมาใช้ในการตั้งกองทุนเนี่ยครับท่านรัฐมนตรีท่านนายกก็ได้สั่งกระทรวงคลังโดยท่านปลัดก็รับคำสั่งนี้มาแล้วก็คงให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปดูในส่วนของรายละเอียดว่าประสบการณ์ต่างประเทศเป็นยังไงญี่ปุ่นเป็นยังไงเขาฟูมฟัก SME แต่ต้นจนจบได้ยังไงกองทุนที่ว่านี้ซึ่งจริงๆเรามีแล้วเนี่ยกองทุน Venture Cap มีที่สสวก็มีนะครับที่กระทรวงอุตสาหกรรมมีอยู่แต่มันก็ไม่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรท่านให้ไปดูปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างให้มาปรับปรุงเอาเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเงินของรัฐใส่เข้าไปก็ต้องมีบางส่วนแล้วก็ไปเอาจุดบกพร่องของกองทุนของรัฐที่มีอยู่ปัจจุบันมาปรับปรุงให้มันดีขึ้น